สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพากินนะครับเนื้อย่างเกาหลีนะครับ ก็เฮานะครับก็พาแม่มากินนะครับร้าน Doyaji korean BBQ นะครับจะอยู่ตรงที่ตึกไทม์สแควร์แถวๆตลาดหนองบัวเด้อครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับก็299ยังบ่บวก VAT นะครับก็ราคาโอเคนะครับมื้อนี้พาแม่มากินนะครับกับข้าวนี่แบบโอ้โหเฮาสั่งชุดเดียวเฮาก็อิ่มแล้วนะครับเนื้อก็แบบเป็นตาแซ่บตาแซ่บน้ำจิ้มมันแซ่บหลายๆเด้อเนื้อแซ่บนี่ๆๆเห็นบ่นี่ๆจานเนี่ยโอ้ยหมักดีหลายเด้อนะครับคือนะครับโดยส่วนตัวก็คือรสชาติโอเคนะครับรสชาติแซ่บน้ำจิ้มแซ่บนะครับหมูก็สดหมูก็แซ่บผักก็สดนะครับแล้วก็ร้านเนี่ยสะอาดเหลือเกินนะครับ มันเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเซตที่อยู่ในเมนูนะครับเราก็สั่งมาหมดเลยคือทุกอย่างที่อยู่ในเมนูเราสั่งหมดเลยเนื้อก็จะมีทั้งหมดส่ำนี้ครับก็จะมีพวกหมูหมักต่างๆนะครับหมูหมักนะครับหมูหมักซอสเกาหลีหมูหมักซอสเผ็ดนะครับแล้วก็หมูทั่วๆไปนะครับกิมจิอันนี้เขามีให้ในชุดนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเฮาสั่งตามเมนูนะครับอันนี้คือเซตแรกแต่เฮากินแค่เซตเดียวเนาะกับแม่นะครับแล้วก็เซตนี้ก็จะมีเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกสิ <laughs> เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองพันเบคอนนะครับอันนี้หมูหมักอันนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับ แซ่บอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของเพิ่นนะครับแซ่บแล้วก็จะมีชาให้พร้อมเด้อชานี่ก็อย่างดีเด้ออันนี้เฮาสั่งชาแบบ บ่ใส่น้ำตาลนะครับมักกินชาเฟื่อนๆขมๆนะครับ Doyaki นะครับก็อยู่ตรงไทม์สแควร์ครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงไปจัก30เมตรมองซ้ายมือนะครับมันจะเป็นตึกแถวนะแหมแล้วก็ สังเกตป้ายเอาเขาจะเขียนว่า Doyaji korean BBQ นะครับอันนี้ก็จะมีชาเขียวให้แซ่บๆนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างน่ะสะอาดหมดนะครับถ้าเกิดว่าไผอยากจะกินแบบไอ้ปิ้งย่างเกาหลีอะเตาแบบเกาหลีนะครับก็มากินร้านเนี่ยถึงแม้ว่าอันเมนูอาหารจะบ่ได้หลายปานใดแต่ว่ามันก็โอเคนะครับมันก็มีเนื้อให้เลือกประมาณ 5-6 อย่างก็ถือว่าโอเคนะครับในราคานี้เนาะบุฟเฟ่ต์299ยังบ่บวก VAT นะครับ อันนี้นะครับอยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะเพราะฉะนั้นไผที่มาเที่ยวอุดรแล้วอยากจะมาแวะกินก็ได้นะครับแล้วก็มีต๊อกบกกีนะครับน้ำจิ้มเห็นว่าน้ำจิ้มเขาจะมีความเป็นไทยใส่เข้ามาคือเอาพริกกับกระเทียมใส่ได้พร้อมนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดเฮากินอยู่เกาหลีอีหลีเนี่ยแทบบ่มีน้ำจิ้มได้ด้วยซ้ำนะครับคนเกาหลีเขาก็จะมีแบบเป็นน้ำจิ้มของเขามันจะจืดๆอะบ่แซ่บเท่าใดแต่บ้านเฮาก็จะประยุกต์เนาะทำน้ำจิ้มที่มันแซ่บขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวร้านนี้นะครับหรือบางคนเนี่ยบ่รู้จักไทม์สแควร์แม่นบ่อยู่ใกล้ๆศาลเจ้าปู่ย่านะครับอยู่ทางตลาดหนองบัวเห็นตลาดหนองบัวปุ๊บนะครับมองซ้ายมือมันจะเป็นโครงการนะครับที่เป็นตึกแถวหลายๆนะครับ บางคนก็เรียกว่าศาลเจ้าปู่ย่านะครับเป็นร้านปิ้งย่างนะครับที่บอกว่าราคาบ่แพงนะครับเครื่องเคียงก็โอเคเห็นบ่ผักสดแน่งนะครับเนี่ยมีแบบอย่างฟักทองจะสั่งเพิ่มก็ได้นะครับแต่โอป้าสั่งชุดเดียวกับแม่เนาะนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้าดองนะครับมีฟักทองดองนะครับ มีหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีไข่ตุ๋นชีส มีหลายอย่างเลยเนี่ยกระทะก็สะอาดสะอ้านนะครับต๊อกบกกีอหย่างนะครับเนี่ยนะครับแซ่บนะครับแซ่บก็ถือว่าโอเคภาพรวมโอเคนะครับผ่าน นะครับเมนูนะครับก็จะมีเนื้ออยู่ประมาณ4แบบ นี่คือไก่ตุ๋นชีสครับแซ่บ นี่แม่กินแล้วแม่กินแล้วนะครับแม่ก็แบบนานๆทีเนาะเพิ่นบ่ได้กินจั่งซี้บ่อยดอกก็อยากพาเพิ่นมากินเนาะนะครับในวันที่เฮาแบบมีตังค์หลายขึ้นก็อยากจะพาแม่มากินของแซ่บๆจั่งซี้ล่ะคือปกติน่ะแม่อยู่กับยายแม่นบ่ตั้งแต่สมัยเด็กเพิ่นก็บ่ได้กินอิหยังดีๆคือตามยุคตามสมัยนำล่ะนะครับแล้วก็พอเฮามีตังค์หลายขึ้นก็อยากจะพาแม่มากินแม่เห็นบ่แม่ก็เฮ็ดคือเด็กน้อยนี่แหมแบบค่อยๆเอาเนื้อแมะลงไปนะครับก็เป็นความสุขนะครับถึงแม้เพิ่นจะบ่ได้มักกินเนื้อย่างหรือเพิ่นบ่ได้มักกินอาหารหลายๆคือเฮาว่าเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับแต่ว่าก็เป็นความสุขอะเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กเล่นขายของเหมือนเด็กเด็กเฮ็ดกับข้าวอะนะครับก็เลยพาแม่มากินจั่งซี้เนาะเดือนละเทื่อสองเทื่อนะครับเพราะโอป้าก็ให้เวลากับครอบครัวนะครับเดือนละเทื่อสองเทื่อเฮาจะกินกับข้าวแซ่บๆแซ่บๆคือจริงๆนะกับข้าวก็แซ่บทุกมื้อล่ะแต่ว่าบางที่เนี่ยก็อยากจะพากินแบบนอกบ้านอันนี้ก็เป็นไข่ตุ๋นชีสนะครับแม่ชิมแล้วแม่ก็ว่าแซ่บมันนัวมันละเอียดดีไหมมันนัวมันละเอียดดีในเซตของเขานะครับในเซตของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นเนื้อหมู4แบบนะครับหมูสามชั้นหมูสามชั้นหมักซอสเผ็ดสันคอหมูหมักซอสแล้วก็สันคอหมูแล้วก็จะมีเป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทองไก่ทอด ต็อกบ็อกกี้นะครับแล้วก็ไข่ตุ๋นชีสนะครับนอกนั้นถ้าคุณอยากจะสั่งอีหยังเนี่ยก็ต้องสั่งมาเพิ่มเอานี่แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เสียเงินเด้ข้าวเนี่ยก็ฟรีนะครับเนี่ยดูไข่ตุ๋นแซ่บนะคะนะครับคือบางคนแบบชอบรสชาติแบบกลมกล่อมก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเพราะว่าเคยไปกินร้านนึงเหมือนกันนะบ่แซ่บเลยน้ำจิ้มก็บ่แซ่บแต่ร้านนี้แซ่บแซ่บแซ่บนะครับเนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆก็แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับคือนานๆทีเฮาออกมากินกับแม่เนาะเดือนละเทื่อสองเทื่อเฮาจะออกมากินข้าวนอกบ้านนะครับนอกนั้นก็กินอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับเมนูอาจจะบ่ได้แบบหลายเฟอร์นะครับแต่ว่าก็ทำให้เฮาแบบแซ่บได้อะคือบ่ได้ซีเรียสอะเพราะจริงๆอะคุณก็กินบ่เกินนี้ดอกสันคอหมูนู่นนี่นั่นนะครับมันก็บ่เกินนี้ดอกนะครับนี่แม่ก็กินเพิ่นปิ้งเองเพิ่นเด้เพิ่นปิ้งเองให้เฮากินเพิ่นเด้อนะครับแล้วก็มันสิมีอันนั้นครับมันสิมีไอ้พริกหยวกบ่พริกหยวกกระเทียมฟักทองเห็ดเข็มทองนะครับพันเบคอนเนี่ยเอามาปิ้งมันก็แซ่บได้ล่ะนะครับกิมมิคของเขาก็คือเนื้อหมูสามชั้นครับอร่อยอร่อยสุดเด้อหมูสามชั้นสั่งมาหลายๆโลดนี่เลยครับแม่กับโอ้อาสาปิ้งเองแล้วนางกินหลายคือบางที่นะครับก็พาแม่ไปกินเนาะให้เพิ่นแบบมีความสุขนะครับอาหารเนี่ยก็สั่งมาเต็มโต๊ะอะโอป้านะครับ <laughs> แม่ก็กินแซ่บนะครับแม่อาสาปิ้งเองสิล่ะก็จะมีสลัดให้นำบางคนย่านเลี่ยนแม่นบ่ก็จะมีสลัดแล้วก็มีอันฟักทองดองมีเป็นซุปสาหร่ายให้พร้อมนะครับแล้วก็ร้านเขาเนี่ยก็เป็นแบบวัสดุสะอาดหมดครับพื้นสะอาดโต๊ะสะอาดจานชามสะอาดแล้วเขาก็มีการคลีนตลอดเด้เขามีการฉีดนะครับเขามีการฉีดฆ่าเชื้อทำความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็จะเป็นร้านที่สะอาดก็ไว้วางใจได้ครับในการไปกินบางคนนะเขาก็มักสิเอาแบบว่าเอาเนื้อหมูนะครับแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแม่นบ่มันจะมีกรรไกรให้แหมแล้วก็เอามาตัดแล้วก็ห่อผักแต่ว่าโอป้าบ่ได้ห่อนะผักตามหลัง ร้านนี้นะครับ เปิด 5 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งผ่านแกร็บ สั่งผ่านแพนด้าก็ได้นะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้นะครับ 0801915767 แซ่บนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบชอบสไตล์เกาหลี อันนี้ก็ถือว่ารสชาติผ่าน แล้วก็กิมจิก็ซื้อกลับบ้านได้เด้ บางคนเห็นโอป้าเห็นเขามาซื้อกิมจิกิโลนึงพุ้นเด้ แต่บอกเลยครับว่าเมนูเด็ดคือหมูสามชั้นนะครับ แม่จะปิ้งไม้แน่ อย่าถือสานะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ นะครับ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี สไตล์เกาหลีนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ โอ้โห คุณแม่นะครับ ก็แบบเพิ่นถามว่ากรรไกรเอามาเฮ็ดหยัง เอามาตัดเนื้อหั่นเนาะ <laughs> เพิ่นถามว่ากรรไกรเอามาเฮ็ดหยัง เอามาตัดเนื้อนะครับ คนไปกินหลายอยู่เด้อ แล้วก็ร้านน่ะแบบบ่ได้แบบว่าคนแบบไปจกตากันกิน บ่ได้แน่นเกินไป ก็พอดีอะ มีคนมามีโต๊ะอยู่ประมาณหกเจ็ดโต๊ะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้แม่ก็ถามว่าเอากรรไกรมาเฮ็ดหยังนี่ลูก เอามาตัดเนื้อละเนาะนะครับ นี่แม่ก็ตัดตัดตัด แกก็ตัดแบบชิ้นใหญ่ๆ นะครับ ลืมบอกร้านนี้มีเป็นเหล้าเกาหลี บางคนก็เอิ้นว่าโซจูนะ บางคนก็เอิ้นว่าเหล้านะครับ นี่โอป้า โอ้โห กินชีสโชว์ เห็นบ่ <laughs> หลุดออกจากปากนะครับ กินโซ่ เฮ้ย อร่อยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง มักกินชีสแล้วมาใส่ไข่ตุ๋นแซ่บนะครับ แต่ที่เป็นอีกกิมมิคนึงก็อร่อยนะ หมูสามชั้นหมักซอสเผ็ดนะครับ ก็แซ่บอีกแบบนึง ก็แซ่บอะ คือมันจะเผ็ดๆ นิดๆ หน่อยๆ นะครับ ร้านเนี่ยพนักงานบริการดีเด้อ มีการเปลี่ยนเตาให้พร้อม ถ้าเกิดว่าเตาคุณดำแม่นบ่ เพิ่นก็จะเปลี่ยนให้ ถ้าบางคนอยากจะได้อารมณ์นะครับ เขาก็จะเป็นแบบว่า เอาโซจูอะมากินกับเนื้อ มันก็จะแซ่บนะครับ เอาโซจูมากินกับเนื้อ มันก็จะแซ่บมากขึ้นนะครับ แล้วก็บางคนมักกินไก่ทอด ไก่ทอดรสชาติดีเด้ล่ะนะครับ บางคนก็มักกินฟักทองดองนะ แต่โอป้ากินบ่เป็น ก็เสียดายอยู่ บ่ได้บอกเพิ่นนะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอามาเสิร์ฟเนาะนะครับ แล้วก็กิมจินะครับ เขาก็เฮ็ดของเขาเองนะครับ จัดว่าผ่านหมดทุกเมนูนะครับ ก็ลองไปกินดูนะครับ ร้านสะอาดนะครับ เนื้อสดนะครับ เนื้อสะอาดนะครับ ต้องถือว่าถึงแม้ว่าตัวเลือกเนื้อจะบ่ได้หลาย แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนไปกินเกาหลีนะ มันก็จะมีให้เลือกบ่กี่เนื้อนั่นล่ะ ถ้าเกิดว่าไปกินเกาหลีอีหลี เนื้อก็จะมีส่ำนี้ล่ะ บ่ได้หลายนะครับ แต่เขามากินเนื้อกับกินไอ้กระเทียมย่างซื่อๆ ส่ำนี้ล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ากินเกาหลีแท้ๆ ก็มีเนื้อให้เลือกบ่กี่อย่างคือกันนะครับ แต่คนไทยเนี่ยแบบว่าอยากจะมีหลายๆ นะครับ แต่จริงๆ แล้วก็มีประมาณนี้ล่ะนะครับ นี่เลย อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยกำลังย่างนี่ เห็นบ่ หมูสามชั้น อันสีขาวๆ น่ะ โอ้ แซ่บหลายเด้อ คือบางที่นะ อย่างคนเกาหลีเขาก็จะกินแบบหมูสามชั้นซื่อๆ เนี่ยก็แซ่บแล้วนะครับ อันเนี้ยสะอาดอีหลีเด้อ เตาเพิ่นสะอาดแฮงนะครับ แนะนำเลยว่าดีนะครับ Doyaji เห็นดอก โอป้าอ่านผิดเนาะ ตอนแรก <laughs> Doyaji อ่านผิดนะครับ อ่านภาษาอังกฤษบ่ป่องปานใด ก็ถือว่าเป็น ร้านเนื้อย่างเกาหลีนะครับ แนะนำในจังหวัดอุดรธานีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไผอยู่อุดรธานีหรือมาแวะก็ลองไปกินได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคนะ อันนี้โอปป้าก็ถ่ายมาให้เบิ่งเพื่อไผแบบอยากจะไปกินนะครับ แล้วก็มองหาอยู่นะครับ ก็เป็นร้านที่อยากให้ทุกคนลองมากินนะครับ บ่ได้ค่าโฆษณานำเขาเด้ แต่ว่ามันไปกินเอง พอดีโอปป้าก็เสิร์ชใน Google คือกันว่า เอ๊ะ ร้านในอันไหนในอุดรนะที่เป็นร้านเนื้อย่างเกาหลีอร่อย คือเคยไปกินแล้วเจอร้านบ่แซ่บนะครับ บัดทีนี้นะ พอเฮาไปเจอร้านเนี่ย ก็เลยอยากจะลองไปกินนะ เจอใน Google นะครับ ก็เลยลองไปกินนะครับ โดยาจิบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลี ข้อดีคือเป็นบุฟเฟ่ต์ ว่าจบท้ายๆ นะครับ กินข้าวเสร็จแม่ก็ โอ้ย พอเวลาพามาออกข้างนอกเด้อ แวะซื้อดินได้บ่กลับบ้าน แวะซื้อต้นไม้กลับบ้านได้บ่ เห็นไหมครับ นี่บรรยากาศเห็นบ่ เดี๋ยวนี้แม่เล่นกล้องเด้อ ทุกมื้อนี้ปกติแม่บ่ออกกล้องนะครับ เมื่อก่อนโอปป้าก็อยู่บ้านแม่บ่ค่อยสนับสนุนออนไลน์ แต่ทุกมื้อนี้แม่สนับสนุนออนไลน์แล้วนะครับ ก็หาเงินจากออนไลน์นี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆ เด้อ สำหรับคนที่ติดตามทั้งช่องโอปป้าอีสานที่เป็นความรู้กับช่องนี้เด้อครับเด้อ รวมถึง TikTok และอื่นๆ อีกเด้อ เนี่ยก็พาแม่มาซื้อกับความสุขของผู้เฒ่าเนาะนะครับ และเนี่ยครับเป็นบรรยากาศนะครับ วิถีเรียบง่ายของเฮาสองคนแม่ลูกนะ ก็กินข้าวแล้วก็มาซอบต้นไม้ สวัสดีครับ โอปป้าอีสานเด้อ